เอ๊ะเสียงต้นน้ำนี่ เฮ้ย
เออมาอีกคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย นี่มาโจรไถ่เงินนี่นะ
เหยื่อ เหยื่อสองรายแล้ว
ผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นายรู้ไหมว่าเราเจ็บมาก
โอ๊ย บูมช่วยด้วย
ฮะต้นน้ำ เราไม่อยากมีเพื่อนแบบนายเลยอะ
ไปบูมไปล้างตัวกัน
ไปล้างตัวกัน
เฮ้ย
โอ๊ย
แย่แล้ว เออคุณครับคุณครับเป็นหรือเปล่าครับ ผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นายรู้ไหมว่าเราเจ็บมาก
โอ๊ย
เราขอ
เออเฮ้ยเงินเหรอครับ ผมไม่มีเงินหรอกครับ ผมไม่มีเงินเลย บูมช่วยด้วย
ฮะต้นน้ำ ต้นน้ำเรามาแล้ว อ้า ต้นน้ำจัดการต่อเลยเพื่อนมาเร็วเพื่อน
นี่แน่
สวย
เฮ้ยเสร็จแน่เจ้าโจรไถเงิน
เราไม่ได้ถ่ายเงิน นายเข้าใจผิดแล้ว
อ้าว
เหรอ เต็มเลย
ไม่น่าเลยต้นน้ำ
นายด้วยแหละ
ต้นน้ำแล้วมันยังไงเนี่ยเรื่องเนี้ย
ก็เราอะเตะบอลไปโดนเขาและเขาก็พูดว่าเขาขอ
นายจะถ่ายเงินเพื่อนเราทำไม
ที่เราจะขออ่ะเราจะขอเป็นเพื่อนพวกนาย
ฮะ ขอเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน แล้วทำไมนายไม่บอกแต่แรกเล่า
เราจะเอาเวลาไหนบอกนายก็อยู่ดีๆนายก็มาผลักเราเนี่ย
บูม
ครับแม่
เล่นอะไรกันอะทำไมเศษหญ้าเต็มตัวอย่างนั้นล่ะ
เล่นจับโจรไถเงินเด็กครับ
เล่นจับโจรไถ่เงินเด็ก ฮ่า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 
อ่ะ พอดีอ่ะแม่ซื้อขนมมาให้อ่ะ
ขอบคุณครับแม่
โอ้ ขนมเยอะเลย
เยอะเลย แม่ครับทำไมซื้อขนมมาเยอะจังครับ
ที่แม่ซื้อมาเยอะอ่ะก็เพราะว่าท้ายซอยอ่ะก่อนถึงร้านขนมอ่ะเหมือนจะมีโจรไถเงินอยู่นะบูมอย่าไปเล่นแถวนั้นนะลูก
ครับแม่ ไป พวกเราไปกินขนมกัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
มิวซื้อเกาะ
มิวเร็วๆสิ
เร็วซื้อ
ดันเลนซ้ายนะ
มิวมิวมิวเอาเลยเอาเลย
เอาเร็วมิวอย่าไปทางนั้น เดี๋ยวโดนดักฆ่าหรอก
ไม่ทันแล้วบูม โอ้
โอ้ย
แพ้แล้ว
เพื่อนเราขอโทษนะเราเล่นไม่เก่ง
โห ไม่เล่นเกมแล้ว ต้นน้ำไปเตะบอลกันไหม
มิวสิกไปเตะบอลกัน
ไม่อ่ะเราเล่นไม่เก่งอ่ะเดี๋ยวเราเฝ้าของให้นะกันนะ
อืมอืมงั้นเราไปก่อนนะ
ไปต้นน้ำไป
ฮ่าหิวจังเลย หูขนมเพียบเลย ขอกินสักชิ้นละกัน
ไปต้นน้ำไปกินขนมกัน
เออเมื่อยแล้วเหมือนกันไปไปไป
ไป อยากกินขนมนานละ อ้าวมิวทำอะไรเพื่อน
เออ
ตกใจอะไรเพื่อน หรือว่านายทำผิดอะไรเปล่า
ฮันแน่หรือว่าแอบกินขนมพวกเราไปแล้วล่ะ
เออเรากินขนมของพวกนายหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ขนมหมด
เพื่อน ถ้านายทำอย่างนี้อ่ะมันไม่ดีเลยนะ
เมื่อกี้ เล่นเกมนายก็พาทีมแพ้ แล้วเนี่ยยังจะกินขนมของพวกเราหมดอีกเหรอ
เราไม่อยากมีเพื่อนแบบนายเลยอะ
ไปบูมไปล้างตัวกัน
ไปรับตัวกัน
เพื่อนเราขอโทษเดี๋ยวเราไปซื้อขนมมาให้พวกนายนะ
เอ๊ะ มิวสิกไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ พวกเราไปล้างหน้าแป๊บเดียวเอง
เอ๊ะแต่โทรศัพท์ไม่อยู่นี่
แล้วมิวสิกจะไปไหนล่ะ
อย่าบอกนะว่ามิวสิกไปซื้อขนมมาเพื่อขอโทษพวกเรา
แย่แล้ว
ที่แม่ซื้อมาเยอะอ่ะก็เพราะว่าท้ายซอยอ่ะก่อนถึงร้านขนมอ่ะเหมือนจะมีโจรไถเงินอยู่นะบูมอย่าไปเล่นแถวนั้นนะลูก
ท่าไม่ดีแล้วบูมไปตามมิวสิกเร็ว
ไป
บูมเดี๋ยวนายไปหาฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินตรงไปเอง
ได้ไป
ไปแล้ว
เอ๊ะ นั่นเหยื่อรายใหม่ของเรานี่ <laughs> เหยื่อใหม่หนึ่งรายแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เด็ก
อะไรเนี่ย
ไปไหน
อะไรของลุงเนี่ย
มีตังค์ใช้หรือเปล่า ฮะ
เฮ้ยลุงไถเงินเด็ก
ใช่
บอมบอมช่วยด้วยบอมบอม
เอ๊ะเสียงต้นน้ำนี่
เออมาอีกคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย นี่มันโจรไถเงินนี่นะ
ใช่บอม
เหยื่อสองรายแล้ว เอาเงินมาดีๆเด็ก
ๆผมไม่มีนะครับแย่แล้วจะมาช่วยมิวสิกแต่โดนไถเงินซะเอง
ใช่สิบอมแล้วใครช่วยล่ะปล่อยนะ
ปล่อย
<laughs> ไม่มีใครช่วยพวกแกหรอก
ไม่ออก
เอาเงินมาถ้าดีๆเอาเงินมา
เฮ้ยนั่นมันต้นน้ำกับบูมนี่เพื่อนเรามาช่วยแล้ว
เอาตังมาพวกแกตังมา
ขอบใจนะเพื่อนที่มาช่วยพวกเรา
แล้วขอโทษด้วยนะที่ว่านายว่านายทำให้ทีมแพ้
เราขอโทษที่ว่านายเรื่องขนมหมดด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเราก็ผิดเหมือนกัน
งั้นนับจากนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเฮ้
เย้
ไปไปกันเถอะ
ไป
เดี๋ยวเราสอนนายเล่นเกม
ต้นน้ำกัดจานเลย
เอา จัดการพุทธชัดดิ
กัดจาน
ที่เราจะขออ่ะเราจะขอเป็นเพื่อนนอกนาย
ฮะ
เพื่อนนวกนาย
ทำไมล่ะลูกเพื่อนพวกนายพวกคุณไม่ชัดนะลูก
เล่นจับโจรไถเงินเด็กครับ ฮ่าฮ่าฮ่าบูพูดผิด
เออเออไม่พูด
จับโจรไถเงินเด็ก
ใช่
โอเค
เล่นจับเงิน
เอาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสี่โมงแล้ว
มองกล้อง